เช้าวันใหม่ เป็นอีกวัน
ที่ยังไม่ได้นอน
ที่ยังไม่ได้นอน เอาเมื่อกี้นอนหรือเปล่า
ตึงตังตัง
ไผ่
เจ้า
เป็นอย่าง
ประตูบักแห้ง แต่ว่ามันสูงหน่อย
มันเป็นประตูเหล็ก เขาจะลงเวทีมาแล้ว
ใช่
เขาจะลงเวทีมาตอนที่ปิดประตู นี่เป็นวันเกิดของน้องอาร์ตอัธชัยนะครับ ถือเค้กทาน้อง วันเกิดอายุน้องกันในเทือวันนี้
เราต้องฟาวเด้อ
วันวันเกิดอายุน้องกันในเทือปะ เทือแรกเลยมัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
แข่งเล่าแม่
Happy birthday to you.
แข่งเล่าแม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เอาให้พี่แอนอวยพรก่อน
พี่สิ พี่สิไว้วันก่อน
เออขอให้อาร์ตอาตชัยวันวันนี้เลยมาแล้วมือนึงเนาะก็ไม่เป็นไร ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์ขอ
ยี่สิบแปดหรอบอก
ครับ ขอให้อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นต้นไปของนายอาทอาทชัยอินทราสอนนี่เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเป็นผู้ที่มีความคิดที่ดี
ฉลาด
มีไหวพริบมีความคิดที่ดี เพื่อที่จะนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดี นี่ถ้าเลือกอาชีพใดหรือตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นหมอลำก็ขอให้เป็นหมอลำที่มีผลงานเป็นที่ประทับใจของแฟนๆให้คนสนับสนุนเรื่องรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานขอให้มีโอกาสต่างๆ เกิดขึ้นเพื่อชีวิตเพื่ออนาคตของตัวเองก็ขอให้คิดดีทำดี มีแต่ความสุขความเจริญที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงให้ให้ให้เอื้อยได้พึ่งพาอาศัยครับ
เบิดแล้วบ่
อืม
แม่ออกกะบ่มีหยัง
อาจจะซิม
บ่มีหยังให้ตั้งใจ เราเราก็อดทน ตรงนี้มัน มันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆแน่นอน
อืม
ก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ สมหวังในสิ่งที่ ตัวเองตั้งใจไว้ เหนื่อยกับอาย แล้วก็ทุกๆคนก็สิอยู่ตรงนี้คอย support ที่สำคัญคือให้ให้เป็นคนรู้
อืม
ฟัง ผู้ใหญ่ฟังอ้ายฟังเอื้อยเพิ่นแนะนำบอกให้ดีๆ บ่มีหยังฮัก
มันก็มียากมีง่ายทุกๆอย่างเราอยู่หม้องใดก็ยากอยู่ไสก็มียากมีง่ายมีมื้อดีบ่ดีมื้อใดเรายากเราก็เอามื้อดีมา
อืม
กลบมาลบได้ สูตรสำเร็จคือความอดทนเท่านั้น
โอเค
Happy birthday to you
Day to you อย่าว่าได้ตอนเช้าดินี่
ปิดดัง
โอเคมา
อ่า
โอ้ ย
Happy birthday เด้อ โอเค
เออ เออ
เอาทั้งสองเลยบ่
Happy birthday
เดี๋ยว
เย
ให้อ้ายแล้วให้เอื้อยเนาะอ้ายให้ปีใหม่ล่ะ
้ เออ
เอาเป็นยัง
เอาพี่สาวก็นั่งแหม่
มันนี่ที่แม่ออก
เดี๋ยวว่า
เออนั่งเก้าอี้เพิ่นก็ได้นะ
แม่ออก
เอาเดี๋ยวนั่งเก้าอี้
บ้านเด่นอันนั้นต้องว่าสมบูรณ์ก่อนปฏิบัติมาแล้ว
ขี่ ขี่เทียนกับขูใส่เนยข่อยหมดเหรอ
แสบอยูซิมแล้ว
ที่จริงว่าจะเป่าตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าอยาก เค้ก
อยาก
ก้อนนี้มาพอดี
อ๋อเราอยากกินเค้ก
เออก็บอกว่านี่ได้นี่ล้อเพิ่นซื่อ
แม่จะมากลับก่อน
จริง แล้วก็มาคุ้มมาย้ำไหนสิเป่าไหนสิเป่า ฉันก็ว่าเป่าเฮ็ดหยังก็สิเป่าเถอะ
ซึ่งรวบใส่กันเลยทั้งวันเกิดทั้งปีใหม่
ๆอืม
ชาวเดียวเลยเพราะว่าหัวก็มีโอกาส ก็ขอพรจาก
ก่อนขอพรเขาก็ขอโทษก่อน
ผู้ใหญ่
อืม
อันใดที่เคยเป็น
อืม
เฮ็ดให้ ขัดข้องหมองใจหรือ อิหยังบางนี่ก็ขอขอโทษโทษแล้ววันนี้ก็ขอพรต่อ <laughs> ขอแม่
ขอโทษว่างเลย
เอาอันใดที่เฮาบ่รู้ด้วยเจตนาหรือบ่เจตนาอีกผ่านมา
ขอโทษนะครับว่าไม่ได้เจตนาจักอย่างของอายิบ
เออ
หยิบอะไรไป
อันนี้ก็ซ้ำ ซ้ำใหม่พ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นอยู่
อืม
อืม
ไกลอ้ายก็เป็นผู้เบิ่ง ก็บ่ได้ ก็ให้อภัยบ่ได้บ่ได้เครียดดอกเรื่องที่ผ่านมาคือ คือเฮาสิได้เรียนรู้แล้วเฮาก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆโอเค ตามนั้น
พรแม่มันพรตัว
ฮะ
พรตัว
ให้อีกบ่
เออ
บางหันให้ขอโทษได้บ้างได้พร
เออกับพรกับให้มีแต่สิ่งดีๆต่อบัดนี้คันคันขอโทษ
เออ
ให้คันขอโทษขอขมาแล้วก็สิชีวิตเฮามันก็สิมีแต่สิ่งดีๆเจริญขึ้นไปต่อบัดนี้ มีคนฮักคนฮักหลายๆ
จ้าขอบคุณครับ เอ้
โอเค
ฟ้า มันเกิดปีนี้ได้อยู่น้ำใหญ่เลย
โอเคเด้อ
เลิกเลิกเลิก
มันเกิด
สมควรหอมแก้มน้องเด้โอ้ยหอมแก้มผัวโอ้ย ผัวเกิดซุมืออยู่กับเจ้าของก็ได้
อืม
เขาไหวคอยแล้วมือปีใหม่ผม
ดี
เออ
ค่อยวายเจ้าติวะนี่
กสิแม่น
ว่า
มันต้องเป็น
คือสิวายหลายเทียบที่วายกูแท้
โอเค ครับก็เป็นการ birthday น้องอาร์ตอัธชัยขอบพระคุณแม่นางผู้แบบสรรหาเค้กสวยๆมาให้ด้วยนะครับคุณแม่นะอืม
แม่
แล้วแล้ว
หาเค้กมาให้ติ
แม่น
แมน
ป๊าดมาเห็นหอดเพิ่นแบบนี้มันสิเมื่อเราติ
อืม
นี่นะเพิ่นเพิ่นแม่กลับข้าวเดียวนึงดิ
วันนี้ห้องก็แบบ แม่เขาอยู่หอดบ่ได้ถึงช่วงลำ
เนาะ เจือ
อ๋ออยู่หอดฉากฉากสอง
แม่มากับซ้อ
อืม
อีกผู้หนึ่งก็เลย
ไปแล้วครับขอบคุณครับผมครับ
แม่กลับฉากสองฉากสามจีกลับมา
มีดมีดเด็ก